คือถ้าเกิดเราพูดถึงอนิเมะแนวรั้วโรงเรียนเนี่ยนะครับมันจะมีตัวละครลักษณะหนึ่งครับที่เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่พิเศษสุดๆแล้วสำหรับเรื่องแนวรั้วโรงเรียนพอโผล่มาปุ๊บเนี่ยมันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนครับไอ้พวกไม่น่าไว้วางใจนั่นก็คือไอ้พวกตัวละครปริศนาที่ย้ายมาเรียนใหม่ในกลางเทอมซึ่งมันเป็นตัวละครชนิดที่ว่าทุกคนที่เป็นตัวละครแบบนี้เนี่ยในโลกอนิเมะนะมันต้องมี story ต้องมีอดีตมีความพิเศษหรือไม่ก็ mission อะไรสักอย่างมาเพื่อทำที่โรงเรียนแห่งนี้แน่นอนซึ่งก็ตามประสบการณ์ของผมเนี่ยเท่าที่ดูอนิเมะมานะครับมีมาหมดแทบทุกอย่างและทั้งพวกที่ย้ายมาเรียนดีๆมาเป็นพระเอกย้ายมามีฮาเลมบางคนย้ายมาเป็นนักเลงย้ายมาเป็นตัวร้ายย้ายมาก่อความวุ่นวายบางคนย้ายมาทำลายโรงเรียนอ่ะคือมีมาหมดแล้วจริงๆคือถ้าเกิดใครกำลังเรียนอยู่แล้วมีนักเรียนย้ายมาใหม่กลางเทอมนี่คือต้องระวังตัวไว้เลยนะมันไม่น่าไว้ใจซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมากับคลิปในหัวข้อนี้นี่แหละนะครับแต่เอาเป็นพระเอกแล้วกันในคลิปที่ชื่อว่า7อนิเมะที่พระเอกเป็นนักเรียนปริศนาย้ายเข้ามาใหม่ในกลางเทอมครับแล้วเข้ามาโชว์เทพด้วยจะมีเรื่องอะไรบ้างก็ไปรับชมเถอะนะครับ เอาเรามาที่เรื่องแรกดีกว่านะครับเป็นเรื่องที่พระเอกเนี่ยเป็นนักเลงที่ย้ายมาเรียนใหม่ครับอย่าเรียกว่านักเรียนเลยเพราะว่ามันไม่เรียนมาต่อยตีอย่างเดียวนั่นก็คือเรื่องบูโซโชโจมาคิวิเลียมนิซึมครับเป็นแนวต่อสู้กันในรั้วโรงเรียนนะเอาจริงเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดังนะเป็นเรื่องราวของพระเอกครับชายหนุ่มผู้ที่มีความเป็นแยงกี้อยู่ในตัวสูงมากทั้งหน้าตาและก็การแต่งตัวเลยคือมันแต่งตัวได้นักเลงมากอะแล้วแถมยังโดนไล่ออกมาจากโรงเรียนเก่าด้วยครับเพราะว่ามีเรื่องทะเลาะวิวาทกับเขาไปทั่วนั่นแหละตามสไตล์ก็เลยถูกส่งมาที่โรงเรียนแห่งนี้ครับเป็นโรงเรียนใหม่ที่มีผู้หญิงเป็นใหญ่เคยไปโรงเรียนหญิงล้วนมาก่อนนะแถมยังมีระบบที่ผู้หญิงจะคอยคุมโรงเรียนอีกระบบนักดาบหญิง5คนใช่ไหมแล้วก็มีควีนอีกแน่นอนพอพระเอกเข้ามาเรียนที่นี่เนี่ยก็ต้องไปเป็น top ของที่นั่นตามสไตล์เรื่องแนวนักเรียนนักเลงของญี่ปุ่นต้องไปเป็น top ไปต่อยตีก็เป็นนักเรียนที่เข้ามาใหม่มาไล่ต่อยผู้หญิงนั่นแหละนะครับมาโชว์เทพเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยก็ไม่มีใครสู้นักดาบ5คนได้แต่พอพระเอกเข้ามาเนี่ยก็สู้ได้พระเอกมันมีฝีมือใช่ไหมล่ะแต่ถึงจะว่าอย่างนั้นก็ตามนะครับถึงจะว่าพระเอกมันมีฝีมือแล้วก็มาไล่ต่อยสาวๆโชว์เทพเนี่ยแต่ก็ไม่ง่ายนะเพราะว่าเราสาวๆแต่ละคนเนี่ยที่คุมโรงเรียนเหล่านักดาบหญิงเนี่ยก็ไม่ใช่ธรรมดาแต่ละคนก็จะมีวิชาเป็นของตัวเองใช่ไหมสายการต่อสู้แตกต่างกันไปพระเอกเนี่ยก็ต้องมาเอาชนะแล้วก็เก็บตาสัญลักษณ์สู้ให้ชนะรวบรวมให้หมดแล้วก็จะไปเจอกับควีนแน่นอนว่าสาวๆในเรื่องเนี่ยนอกจากจะเป็นศัตรูนะครับเข้ามาสู้กับพระเอกให้พระเอกตบแล้วเนี่ยยังเป็นฮาเลมด้วยครับพอพระเอกชนะได้ปุ๊บก็จะเป็นการปักธงไปในตัวใช่ไหมล่ะสาวๆแต่ละคนก็มี character หลากหลายน่ารักกันทั้งนั้นแต่สิ่งที่ดีที่สุดเลยก็คงไม่พ้นควีนนี่แหละนะครับเอาจริงๆผมอวยมากเลยผมชอบมากเป็นแบบตัวละครที่เคยรู้จักกับพระเอกมาก่อนใช่ไหมเมื่อครั้งอดีตตอนนั้นแต่งเป็นชายตอนนี้กลายเป็นหญิงและสุดยอดคือตอนมาเจอกันแล้วสู้กันเอาตายเลยนะคู่นี้เนี่ยทั้งที่แบบว่าหลงกันมากแท้ๆเห็นไหมเรื่องนี้เป็นตัวอย่างเลยแค่มีนักเรียนปริศนาย้ายเข้ามาแค่คนเดียวที่โรงเรียนนี่ยับเยิน มาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะครับเรื่องนี้เนี่ยนอกจากพระเอกเป็นนักเรียนปริศนาที่ย้ายเข้ามาเรียนใหม่แล้วเนี่ยโรงเรียนยังเป็นโรงเรียนปริศนาด้วยเพราะว่าทุกคนมันมีปริศนากันไปหมดเลยนั่นก็คือเรื่องนี้เลยครับกีไซอาโนะคาจุสุฮาเลมในรั้วโรงเรียนเอาจริงเรื่องนี้หลายๆคนคงจะคุ้นกันอยู่แล้วแหละเคยเป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งซึ่งผมก็ดูตอนนั้นแหละคือเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวของพระเอกครับชายหนุ่มที่ตรงตามหัวข้อของวันนี้เป็นชายหนุ่มที่เต็มไปด้วยปริศนาเคยผ่านอดีตอะไรกันมาเยอะแยะมากมายครับตั้งแต่เด็กจนโตมาก็ไม่ได้เรียนนะครับก็เลยอยากจะเป็นนักเรียนบ้างก็ย้ายเข้ามาที่โรงเรียนแห่งนี้เป็นพระเอกที่สไตล์ cool ๆนะดูไม่แยแสอะไรครับพระเอกสไตล์พิมพ์นิยมเลยเท่ๆเนี่ยก็มาเรียนที่นี่ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ผมบอกตรงๆนะถ้าเป็นนักเรียนธรรมดาเนี่ยมันจะไม่เข้ามาเรียนที่นี่แน่นอนเพราะว่านอกจากพระเอกที่เป็นนักเรียนใหม่ปริศนาอยู่ดีย้ายเข้ามาแล้วเนี่ยโรงเรียนยังเป็นโรงเรียนปริศนามากๆเลยเพราะว่าทั้งโรงเรียนเนี่ยมีนักเรียนอยู่แค่5คนครับเป็นโรงเรียนที่มีหอพักในตัวและโรงเรียนนี่อย่างใหญ่มีนักเรียนอยู่5คนและนักเรียนแต่ละคนก็เป็นหญิงสาวทั้งนั้นครับหญิงสาวที่เป็นสาวสวยนะสไตล์แตกต่างกันไปต่างคนก็ต่างมีอดีตแปลกๆกันทั้งนั้นครับมีปัญหากันทุกคนจนพระเอกที่เป็นชายหนุ่มเหมือนกับ key ของเรื่องนี้เนี่ยได้ย้ายเข้ามาที่โรงเรียนแห่งนี้เกิดอยากจะเป็นนักเรียนขึ้นมาพอเข้ามาที่นี่เนี่ยก็แบบว่าลงล็อกพอดีเลยเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับเหล่าสาวๆนะครับโชว์ทงโชว์เทพอะไรตอนที่แบบว่าต่อสู้ก็ว่ากันไปเพราะพระเอกเนี่ยมันก็เคยมีอดีตมาเหมือนกันพอช่วยเหลือสาวๆแล้วก็ปักธงตาม step นั่นแหละนะครับซึ่งผมก็สงสัยนะตอนดูเรื่องนี้เนี่ยสงสัยมากๆเลยว่าถ้าเกิดพระเอกมันไม่ย้ายเข้ามาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้เนี่ยสาวๆในเรื่องเนี่ยมันจะทำกันยังไงมันจะแก้ไขปัญหาของตัวเองยังไงเพราะว่าแต่ละอย่างเนี่ยพระเอกมันแบบว่าใช้ความสามารถที่แบบเหนือมนุษย์แก้ให้ทั้งนั้นถ้าพระเอกไม่ย้ายมาเรียนที่นี่นี่คงเละเทะมากแต่พระเอกก็ได้การตอบแทนมาด้วยการมีฮาเลมนั่นแหละนะครับเยอะแยะมากมายเลยแล้วเวอร์ชั่นเกมที่แบบข่วนกันยับยับเลย มาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่พระเอกมันตรงตามหัวข้อคลิปของวันนี้มากๆเลยเป็นนักเรียนอยู่แต่มันทำงานในองค์กรด้วยนั่นก็คือเรื่อง Code Breaker นั่นเองเรื่องที่เคยดังนะไม่รู้ดังหรือเปล่าเอาจริงๆผมก็ดูเวอร์ชันอนิเมะไปนานมากแล้วนะครับนานจนจำไม่ได้เลยเวอร์ชันมังงะก็อ่านนะอ่านจนจบแล้วอะเพราะว่าต้นฉบับมังงะนี่ก็จบแล้วใช่ไหมแต่มันน่าจะไม่มีอะไรประทับใจก็เลยแบบลืมไปแล้วแต่พอทำคลิปวันนี้เนี่ยก็เลยใส่มาสักหน่อยแล้วกันเผื่อมีคนอยากหาเรื่องใหม่ๆดูไงเท่าที่จำได้ก็คือพระเอกเนี่ยมีเอกลักษณ์ตรงที่ใส่ถุงมือเพราะว่าพลังมันจะออกมาจากมือใช่ไหมเปิดเรื่องที่นางเอกแต่มาเดินเรื่องที่พระเอกซะงั้นครับเป็นชายหนุ่มที่ปริศนาหน้าหล่อตาใสสไตล์ cool ๆถึงแม้ภายนอกจะดูเป็นนักเรียนธรรมดานะครับแต่ว่ามีเบื้องหลังอย่างที่บอกไปมันทำงานให้องค์กรครับเป็นองค์กรที่เรียกว่า Code Breaker ใช่ไหมตามชื่อเรื่องเป็นองค์กรที่ทำงานให้กับรัฐบาลมันบอกว่าอย่างนั้นนะตอนแรกเป็นองค์กรที่คอยทำงานเก็บกวาดในด้านมืดครับเป็นเหมือนกับเงาเพราะว่าในโลกเนี่ยมันจะมีคนที่แบบร้ายๆที่กฎหมายไม่สามารถทำอะไรได้อะเพราะแบบบางคนมีอำนาจมากเกินไปบางคนแบบว่าใช้เส้นสายอะไรก็แบบรอดพ้นกฎหมายไปได้แต่มันเป็นคนร้ายไงก็เลยต้องพึ่งพาพวกนี้เลยนะครับคอยเก็บกวาดแน่นอนว่าในความมืดมันมีความมืดครับถ้าเกิดคุณอยู่ที่มืดเนี่ยพระเอกก็ต้องแบบว่าต้องมีเรื่องเข้ามาตลอดอยู่แล้วซึ่งตอนแรกเนี่ยก็มีพระเอกนี่แหละที่มาคนเดียวแต่หลังๆนี่แบบค่อยๆมาขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆพวกนี้นี่คือมากันเต็มถือว่าดีมั้งเรื่องนี้จำไม่ค่อยได้แล้วนะครับลองไปหาดูเอาเองแล้วกันต้นฉบับมังงะจบแล้วอ่ะ มาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับเป็นเรื่องที่พระเอกเนี่ยเป็นคนธรรมดาตอนแรกๆย้ายเข้ามาเรียนโรงเรียนโอเมโยจิครับแต่ก็มีดีเหมือนกันก็คือเรื่องโตเกียวเลเว่นครับโตเกียวโอเมโยจิซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวในโลกที่มีโอเมโยจินั่นแหละครับพวกภูตผีปีศาจมาคอยออกอาละวาดทำร้ายชาวบ้านชาวเมืองก็เลยต้องมีพวกโอเมโยจิใช่ไหมตามตำนานของทางญี่ปุ่นเลยเหมือนหมอผีบ้านเรานั่นแหละนะซึ่งพระเอกเนี่ยก็เป็นคนที่เกิดในตระกูลโอเมโยจิเหมือนกันครับซึจิมิคาโดะหรือเปล่านะจำไม่ได้แต่ว่าเป็นตระกูลสาขานะครับไม่ใช่เป็นตระกูลหลักอะไรก็ใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาไปวันๆอยู่ที่บ้านนอกนี่แหละไม่ได้มีความอยากจะเป็นองค์เมโยจิอะไรกันเลยใช้ชีวิตหลั่นล้ากับเพื่อนสมัยเด็กจนโชคชะตาพลิกผันนะครับเสียเพื่อนสมัยเด็กที่มีความกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรกันไปซึ่งจริงๆแล้วเป็นชิงิงามิแต่จริงๆแล้วก็เป็นอีกคนหนึ่งเหมือนกันเพราะว่ามันแชร์กันไปคืออธิบายได้งงมากแต่ก็เราไปดูเองนั่นแหละครับเดี๋ยวก็จะเข้าใจเองพอหลังจากเหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้พระเอกเนี่ยเปลี่ยนความคิดเลยไงตอนแรกไม่อยากจะเป็นองค์เมโยจินะครับก็ได้เข้าสู่วงการองค์เมโยจิอย่างเต็มตัวย้ายไปเรียนโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนสอนองค์เมโยจิคือเขากำลังเรียนวิชากันอยู่เลยพระเอกนี่มาที่หลังและดูเหมือนจะไม่ได้เรื่องนะตอนแรกๆเนี่ยเป็นชายหนุ่มธรรมดาที่มาเรียนโรงเรียนแห่งนี้ตามคนอื่นก็ไม่ทันครับถึงแม้ว่าจะใช้ชื่อซึจิมิคาโดะก็ตามนะแต่ว่าไก่แล้วก็แป๊บเทพคือหักหัวกราฟขึ้นเลยถึงจะย้ายมาเรียนวิชาแต่ก็ไม่ค่อยเรียนเท่าไหร่นะครับสู้กันยับยับเอาจริงๆก็จำไม่ค่อยได้แล้วเนื้อเรื่องของเรื่องนี้เพราะว่ามันแบบมันมีความต่างอ่ะใช่ไหมเวอร์ชันต้นฉบับกับเวอร์ชันอนิเมะแต่ที่จำได้ดีก็คือนางเอกเนี่ยน่ารักมากน้องผู้หญิงที่แต่งเป็นผู้ชายมาเรียนนั่นแหละนะครับดีจริงๆนะเป็น type ที่ถูกใจเลย เอาล่ะมาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับถ้าเกิดพูดถึงเรื่องที่พระเอกเนี่ยเป็นนักเรียนใหม่ที่ย้ายมากลางเทอมนะครับแน่นอนว่ามันต้องมีเรื่องแนวฮาเลมครับคือมันคลาสสิกมากมีหลายเรื่องมหาศาลเลยแต่เอาเรื่องนี้แล้วกันนะครับบาฮามุตมังกรเหล็กไร้พ่ายครับเพราะว่าผมชอบตัวละครสาวๆในเรื่องนี้แค่นั้นแหละคือเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นอนิเมะที่เคยฮิตอยู่ช่วงหนึ่งนะครับตาม step เรื่องแนวฮาเลมถ้ามาใหม่ๆแล้ว character สาวดีๆเนี่ยมันจะวูบวาบหวือหวาอยู่แป๊บหนึ่งแล้วค่อยๆหายเป็นเรื่องราวในโลกแฟนตาซียุโรปยุคกลางเหมือนเดิมครับแต่ที่เพิ่มเติมก็คือการขับหุ่นกับมีมิติลี้ลับให้เข้าไปสำรวจแบบจีนๆส่วนพระเอกเนี่ยก็ไม่ได้เป็นนักเรียนมาตั้งแต่แรกหรอกนะครับแต่เดิมเนี่ยเคยเป็นคนยิ่งใหญ่มาก่อนเป็นเจ้าชายของจักรวรรดิเก่าใช่ไหมแต่จักรวรรดิมันโดนล้มไปไงก็เลยกลายเป็นกึ่งนักโทษกึ่งทาสไปต้องใส่ปลอกคออยู่ตลอดเวลาครับโดนจำกัดสิทธิต่างๆมากมายจากที่เคยรวยแบบอยู่สบายเป็นเจ้าชายตอนนี้ยาจกต้องไปทำงานรับจ้างมีอะไรหาได้ก็หาทำหมดครับเพื่อส่งเสียน้องสาวไปให้เรียนโรงเรียนดีๆส่งน้องสาวสุดที่รักเนี่ยเข้าไปเรียนโรงเรียนหญิงล้วนอัศวินสอนขับหุ่นพระเอกเหลือเกินแต่ด้วยความที่มันเกิดมาเพื่อเป็นราชาฮาเลมด้วยเนี่ยก็ได้ชักนำพาเข้ามาเรียนที่นี่เหมือนกันครับมาเรียนที่โรงเรียนหญิงล้วนตามรอยน้องสาวแต่เดิมมารับจ้างใช่ไหมแล้วมาอุบัติเหตุเข้ามาที่โรงเรียนก็เลยโดนให้มาเป็นผู้ชายมาเรียนที่นี่พอเข้ามาเรียนแล้วเนี่ยก็ตาม step นะครับด้วย character ที่เป็นพระเอกสุภาพบุรุษนะครับแถมหน้าตาน่ารักผมขาวงดงามก็เลยกลายเป็นที่นิยมของสาวๆต่างๆหลักๆในเรื่องเข้ามาพัวพันแน่นอนว่าต้องมีการช่วยเหลือด้วย สาวๆแต่ละคนก็พวกมีปัญหาอีกแล้ว ทุกคนต้องมีปัญหาของตัวเองและให้พระเอกเข้ามาช่วยเหลือโชว์เทพปักธงตาม step แต่ตอนแรกคนเข้าใจว่าพระเอกเนี่ยกากๆใช่ไหมมีแค่หุ่นกากๆเป็น wyvern ไม่เรียกว่ามังกรตามชื่อเรื่องบาฮามุตมังกรเหล็กไหลพายด้วยซ้ำแต่จริงๆแล้วเทพมากครับมีหุ่นมังกรดำใช่ไหมไว้ใช้สู้ตอนที่ยามคับขันแต่ว่าแอบซ่อนเอาไว้แต่ซ่อนได้ตอนเดียวนะหลังๆใช้อย่างเดียวไม่รู้ดาบขาวมันไปโยนทิ้งที่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะโชว์เทพอย่างเดียวช่วยเหลือสาวๆปักธงเก็บรวบรวมสมาชิกฮาเลมดีตรงที่ลายเส้นตัวละครหญิงในเรื่องมันดูน่ารักนี่แหละเรื่องนี้นะขนาดตัวละครที่เน้น character ความสวยยังดูน่ารักเลยเรื่องนี้ มาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับเป็นเรื่องที่พระเอกเนี่ยเพราะความที่มีปัญหาครับก็เลยถูกส่งมาเรียนที่นี่แต่ดันได้รับพลังมานั่นก็คือเรื่อง Persona 5 The Animation นั่นเองแต่เอาจริงๆนะซีรีส์ Persona เนี่ยมันเป็นซีรีส์แห่งการที่พระเอกเนี่ยย้ายมาเรียนใหม่อยู่แล้วหลายๆภาคจะใช้พล็อตนี้ใช่ไหมซึ่งภาคนี้ก็เช่นกันครับภาค 5 เป็นภาคที่ผมเพิ่งดูจบไปพระเอกก็ดูเหมือนจะเป็นชายหนุ่มที่มีปัญหาครับถูกอาเปหิมาอยู่ที่นี่ถูกเด้งมาเหมือนกับโดนทันบนใช่ไหมก่อคดีแต่ว่ายังเป็นเยาวชนอยู่ไปมีเรื่องกับคนใหญ่ๆโตๆก็เลยถูกส่งไปอยู่คนอื่นพ่อแม่ก็ไม่เอาเพราะว่าลูกเนี่ยไปสร้างเรื่องไว้ไงคือแบบว่าไม่ใจแข็งปกป้องลูกเลยพอลูกไปเจอต่อพระเอกก็เลยต้องล่อนเล่มาอยู่กับคนที่รับเลี้ยงดูได้แต่เอาจริงๆนะพระเอกนี่ดูภายนอกไม่น่าจะทำเรื่องแย่ๆได้อะเป็นชายหนุ่มผมดำสไตล์ติ่มๆนะไม่น่าจะไปมีเรื่องกับใครได้เลยแต่นั่นแหละมันโดนอำนาจมืดไงมีเรื่องเพราะว่าเข้าไปช่วยคนจิตใจดีแต่ดันไปเตะตัดขาคนใหญ่ๆเข้าทำให้เขาไม่พอใจก็เลยระหกระเหินมาที่โรงเรียนใหม่แต่เหมือนโชคชะตาได้ชักพาครับได้รับพลังมาเอาจริงๆความดีมันออกไงพระเอกแบบว่าช่วยเหลือคนอื่นได้รับพลังแล้วก็รวมตัวกับเพื่อนๆในโรงเรียนใหม่เนี่ยมารวมตัวตั้งแก๊งจอมโจรกันซึ่งเป็นพลังที่สามารถเข้าไปในมิติแห่งความฝันและก็ความคิดของพวกผู้ใหญ่ต่างๆได้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกผู้ใหญ่ชั่วๆนะครับเข้าไปขโมยความเป็นจริงออกมาแล้วก็ต้องเอาชนะในมิตินั้นใช่ไหมเป็นเหมือนกับจอมโจรโจรกรรมฝันน่ะจัดการกับพวกผู้ใหญ่ร้ายๆที่สังคมไม่รู้ว่ามันร้ายเพราะว่าเป็นคนคุมกฎเกณฑ์ต่างๆในพล็อตของตัวเองนะครับอย่างครูที่โรงเรียนอย่างเงี้ยมันก็ทำเรื่องร้ายๆใช่ไหมอาจารย์ของคนนี้หรือแม้แต่คนที่พระเอกไปมีเรื่องด้วยเนี่ยก็ไม่สามารถใช้กฎหมายมาอะไรจัดการได้พระเอกก็โดนเด้งทีนี้พอได้พลังกับเพื่อนๆมาเนี่ยก็ค่อยๆจัดการครับตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยตั้งแต่ครูที่โรงเรียนอย่างที่บอกไปมีครูที่โรงเรียนใช่ไหมไปจนถึงแบบพวกตัวร้ายๆเป้งๆระดับชาติเลยหลังๆนะถือว่าสนุกอยู่นะเอาจริง Persona 5 เนี่ยก็จะบอกว่าสนุกกว่า Persona ภาค 4 ก็ไม่ได้เพราะว่ามันก็ประทับใจคนละอย่างกันเอาเป็นว่าดีเหมือนกันแล้วกันแต่คนมองข้ามเยอะมากเพราะว่ามันจืดเอาจริงผมก็รู้แล้วว่ามันจืดแต่ก็แนะนำนิดนึงเผื่อใครอยากลองดูไง มาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับ มีหลาย ๆ แนวไปแล้วใช่ไหมแน่นอนว่ามันจะขาดแนวขับหุ่นไปไม่ได้ครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นแฟรนไชส์พระเอกย้ายมาเรียนใหม่กลางเทอมเหมือนกันนะแทบทุกภาคเหมือนกันครับอาคอเรียนเนี่ยแต่ว่าวันนี้เป็นภาค EVO แล้วกัน เพราะค่อนข้างชอบภาพของภาคนี้นะ ไม่เก่าเกินไปแล้วก็ไม่ตัวละครแบบประหลาดเกินไปเหมือนภาคล่าสุด ซึ่งก็อย่างที่ได้บอกไปว่าซีรีส์อควาเรียนเนี่ยมันเป็นซีรีส์ที่พระเอกต้องย้ายมาเรียนใหม่ครับเพราะว่ามันจะเป็นพวกแบบคนที่ไปเจอมาโดยบังเอิญอะอย่างภาคแรกไปเอามาจากป่ายังกับคนป่าอะไรไม่รู้เรื่องอะไรเลยเอามาเรียนขับหุ่น แต่ว่าภาค EVO นี่ดีหน่อยเอามาจากคนเมืองคุยรู้เรื่องแล้วก็มีแบบว่ารู้เรื่องอควาเรียนอยู่แล้ว เพราะว่าอควาเรียนเนี่ยมันเป็นเรื่องแนวขับหุ่นใช่ไหมที่ในโลกเนี่ยจะมีศัตรูมาคอยก่อความวุ่นวายนะครับแล้วก็จะมีสเกลที่ใหญ่กว่าศัตรูอีกก็คือแบบพวกธงพวกเทพอะไรก็ว่ากันไป ต้องไปดูแล้วก็ค่อยๆทำความเข้าใจเอานะครับมันหลายภาคด้วยที่หลายๆภาคเนี่ยมีเหมือนกันก็คือจะมีโรงเรียนเอาไว้สอนขับหุ่นนี่แหละสอนขับหุ่นไว้ต่อสู้กับพวกที่มาลุกลานจะเป็นโรงเรียนที่คัดเด็กๆที่มีพรสวรรค์มีพลังพิเศษที่ตื่นขึ้นมาสามารถใช้ประสานกับอควาเรียได้เนี่ยก็เอามาเรียนที่นี่ซึ่งพระเอกเนี่ยก็เป็นคนที่มีพลังตื่นขึ้นมาแล้วเหมือนกันนะแล้วก็รู้ตัวด้วยว่ามีพลังแต่ว่าไม่อยากจะเปิดเผยตัวเองไงพลังบินใส่ชุดถ่วงน้ำหนักเหมือนกับโงกุลเลยแต่ก็ต้องถูกลากมาที่โรงเรียนแห่งนี้อยู่ดีครับเพราะว่าไปถูกพบตัวเข้าใช่ไหมคือตอนนั้นกำลังเดทกับสาวอยู่เลยมีความสุขมากๆแล้วหุ่นมันแบบว่ามันบุกมาพอดีไงไอ้พวกโรงเรียนขับอควาเรียเนี่ยก็มาสู้แถวนี้พอดีคือตอนนั้นกำลังเข้าได้เข้าเข็มเลยโชคชะตามันชักพาให้มาขับหุ่นพอดีไงซึ่งพอพวกบิ๊กๆในโรงเรียนรู้ตัวแล้วเนี่ยก็ดึงพระเอกมาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ด้วยครับมาขับหุ่นอะไรก็ว่ากันไปน้องนางก็มาเรียนที่นี่ด้วยเหมือนกันนะเป็นนักเรียนที่ย้ายมาใหม่ตามหัวข้อของเราครับคือย้ายมาแป๊บเดียวแม่งได้ขับหุ่นโชว์เทพสู้รัวๆคนอื่นเขาไม่แบบเรียนมาเป็นปีไม่ได้นานๆจะได้ขับสักทีไอ้นี่ย้ายมาปุ๊บขับรัวๆเลยซึ่งวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย